สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซี มื้อนี้มีแนวทางดีๆ มาแบ่งปันกันในช่องเฮาอีกละจ้า ตามแม่พิมพ์เห็นเด้อจ้า อยู่สุรินทร์จ้า ลูกงัวสองหัว คลอดออกมาแล้วก็ตายเลยจ้ะ เจ้าของบ้านเพิ่นก็เลยห่อกระสอบปุ๋ย ไปโยนถิ่มบ่อเลี้ยงปลาเพิ่นหรือจั่งใดนี่ล่ะจ้ะ ข้อมูล นี่ล่ะจ้ะ ก็เลยมีคุณตาท่านหนึ่งเพิ่นก็เลยฝัน ฝันว่ามีผู้เฒ่าใส่ชุดขาวเด้อจ้ะ มาบอกว่าไปเอาลูกงัวขึ้นมาเด้อ เพิ่นว่า คุณตาที่ฝันน่ะอายุ 83 ปีแล้วเด้อจ้ะ ไปเอาลูกงัวขึ้นมา อย่าไปถิ่มแบบนั้น เพิ่นว่าจ้ะ เอามาทำพิธีแล้วก็ฝังดีๆ จั่งค่อยสิมีโชคมีลาภ เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็บอกเลขเด้อจ้ะ คุณตาใส่ชุดขาวในฝันมาบอกเลข เพิ่นว่า บาดนี้คุณตาที่ฝันนั่นก็อายุ 83 ก็ฟ้าวมาถามลูกหลานว่ามีอีหลีบ่ เพิ่นว่า ลูกหลานก็เลยบอกว่ามีอีหลี งัวออกลูกสองหัว เพิ่นว่า แต่ว่ามันตายแล้ว ก็เลยพากันเอาไปถิ่ม เพิ่นว่าจ้ะ ไปเอาขึ้นมา เพิ่นก็เลยพากันไปเอาขึ้นมาเด้อจ้ะ มาทำพิธีขอสมาลาโทษอย่างคักเลยจ้ะ จั่งค่อยสิมีโชคมีลาภ เพิ่นว่า ทำพิธีขอขมาเพิ่นดีๆ แล้วจั่งก็ไปฝัง เพิ่นว่าจ้ะ เจ้าของบ้านนี่อายุ 52 ปีแล้วจ้ะ อยู่จังหวัดสุรินทร์พู้นละ แต่ว่าคุณตาที่ฝันน่ะ 83 แล้วละ เพิ่นว่าเพิ่นก็ชอบฝันเกี่ยว ฝันสองครั้งแล้วเพิ่นว่า ฝันเห็นลูกงัวสองหัวนี่ละ แต่บ่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงเนาะจ้ะ บาดนี้เพิ่นก็เลยถามลูกถามหลาน นี่ล่ะจ้ะ เอาขึ้นมาทำพิธีแล้วก็เอาไปฝัง เฮ็ดบังสุกุลให้พร้อมเด้อจ้ะนี่ นี่ล่ะหมู่เจ้าจั่งสิมีโชคมีลาภ เพิ่นว่า เพราะว่าคุณตาฝันว่าอันผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาบอกเนาะจ้ะ มาบอก นี่เด้อแม่งัวจ้ะ แม่งัวตัวนี้ออกลูกแฝดมาให้สามสี่ครั้งแล้ว เพิ่นว่า เจ้าของงัวว่าจ้ะ ก็เลยว่าเป็นเรื่องแปลก เทิงเป็นเรื่องดี แม่พิมพ์ว่าหั่น ได้เห็นเนาะจ้ะ เพราะว่าเลขมันโดนใจอยู่ใดจ้ะ เลยจะลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันไปเด้อจ้ะเด้อ มีหยังก็เว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันในช่องเฮานี่ล่ะจ้ะ ผู้ใดเห็นแล้วก็ดีไป ผู้ใดบ่ทันเห็นก็เบิ่งพร้อมกันกับแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะ อยากให้พี่น้องเฮาเห็นได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมเฮานี่ล่ะจ้ะ ลูกงัวสองหัว แปลกประหลาดอยู่ใดจ้ะ ออกมาแล้วก็ตายเพิ่นว่า ตายแล้วเอาไปโยนถิ่มลงน้ำ นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็บอกว่าเลขตัวนี้เด้อ พากันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นว่า เลขนำโชคที่ผู้เฒ่ามาบอกเด้อจ้ะ ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาบอก 59 ตัวเดียวที่เด็ดเลยจ้ะ แต่อายุอันคุณตาที่ฝันน่ะ 83 ปี เจ้าของบ้านนั่นอายุ 52 หนึ่งจ้ะ บ่ทันได้อายุหลายปานใดดอก พร้อมๆ กับพ่ออุทิศแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะ ถ้าบ่เอาขึ้นมาสิบ่ให้มีโชคมีลาภใดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยพากันไปเอาขึ้นมาเฮ็ดทำพิธีใหม่เนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปฝังไว้อย่างดีเลยจ้ะ เฮ็ดบังสุกุลเฮ็ดหยังให้พร้อม ก็จั่งซี้แล้วเนาะจ้ะ จั่งค่อยสิแม่น นี่ล่ะจ้ะ แม่พิมพ์เห็นแล้วก็เลยมาเว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันจ้ะ ค่าเฮาได้โชคได้ลาภ ค่ามันโดนใจกับเลขเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเลขพ่ออุทิศก็ 58 เลขเพิ่นเป็น 59 เอ้า ผู้ใดสิมาแรงกว่ากันเนาะจ้ะ จั่งใดก็ให้พี่น้องเฮามีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เฮานี่ล่ะจ้ะ มีหยังก็เว้าสู่กันฟัง พอให้หายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะจ้ะ เลขก็ใกล้จะออกแล้วเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดฝันดีฝันได้ทีเด็ดจั่งใดก็มาแบ่งปันกันแหน่เด้อจ้ะ อยากให้พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนในช่องเฮานี่ล่ะ จั่งใดก็ฮักแพงมั่นแก่นกันติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ให้มาในช่องพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์มีโชคนี่ล่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็เวียกหลายงานหลายคัก เลขก็บ่ค่อยได้ไปอันเอาในฝันในหยังดอกจ้ะ มีแต่แม่พิมพ์เห็น แม่พิมพ์ก็เลยแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพอให้หายคิดฮอด ซามเฮาเซายาก แล้วเวียกแล้วงานก็สิไปตามมาทุกหม่องทุกที่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เอาเลขงัวนี่ไปเบิ่งก่อนจ้ะ พอให้หายคิดฮอด 59 เด้อจ้ะ อายุคุณตาที่ฝันน่ะ 83 ปี เจ้าของบ้านน่ะอายุ 52 ก็บ่ได้ลงดอกจ้ะ อายุเจ้าของบ้าน นี่ล่ะจ้ะ เอาไปเป็นแนวทาง สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ